อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้นะคะวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์นี้เราก็จะมีอยู่สองคาบนะคะ ซึ่งคาบนี้นะคะจะเป็นคาบที่เรานะคะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ นักเรียนนะคะเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ แล้วก็หนังสือเรียนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาทบทวนเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งใกล้จะจบบทแล้วนะคะ แล้วก็เรามาทำกิจกรรมพร้อมกันนะคะ มาทบทวนก่อนว่า ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ มีทั้งพืช มีทั้งสัตว์ แล้วก็มีสิ่งที่ไม่ใช่พืชและสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ใช่ไหมคะ ถ้าดูจากภาพนี้นะคะ คุณครูขออนุญาตใช้ดินสอ โอเค กลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มที่เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ กลุ่มที่เป็นสัตว์คืออะไรคะ กิน บริโภคสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เคลื่อนที่ได้เคลื่อนไหวได้นะคะ ขับถ่ายได้ใช่ไหมคะ อันนี้เราจะเรียกว่ากลุ่มสัตว์ ยกตัวอย่างเช่นสิงโต แมว สุนัข ปลานะคะ หรือว่าสัตว์ทั่วๆไปที่เรารู้จักนั่นแหละค่ะ จะเรียกจะเรียกว่ากลุ่มสัตว์ ซึ่งสังเกตหรือว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆในการจำว่ากลุ่มสัตว์ก็คือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารแล้วก็เคลื่อนที่ได้เคลื่อนไหวได้นะคะ อันนี้คือ keyword ง่ายๆสำหรับกลุ่มสัตว์นะคะ ความหลากหลายที่จัดเป็นกลุ่มสัตว์ ต่อไปกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มพืชนะคะ กลุ่มพืชเป็นกลุ่มที่เคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหมคะ เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ แต่สามารถเคลื่อนไหวได้ แล้วไม่สามารถมาค่ะ สามารถที่จะสร้างอาหารเองได้โดยการสังเคราะห์แสงใช้แสงเป็นปัจจัยหลักในการสร้างอาหารนั่นเองนะคะ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เนื่องจากว่าในพืชนะคะ ทุกชนิดนะคะจะมีคลอโรฟิลล์นะคะ สารสีเขียว เพื่อที่จะสังเคราะห์อาหารในการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะคะ ดังนั้นสอง สองกลุ่มเลยนะ กลุ่มสัตว์และก็กลุ่มพืชนะคะ ต่อไปต่อไปนะคะ กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและกลุ่มที่ไม่ใช่สัตว์ จำได้ไหมคะกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและกลุ่มที่ไม่ใช่สัตว์ ก็คือนอกเหนือจากพืชนอกเหนือจากสัตว์นั่นเองนะคะ สร้างอาหารเองได้บางชนิด ย่อยที่สำคัญนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ย่อย ซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในดิน นะคะ หรือ บางชนิดเคลื่อนไหวได้ บางชนิดเคลื่อนที่ได้ บางชนิดก็สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่อยู่นอกเหนือจากกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ที่เรารู้จัก มีอะไรบ้างคะ มีกลุ่มจุลินทรีย์นะคะ ที่ทำให้ ช่วยย่อย ช่วยย่อยอ่าช่วยย่อยดิน ช่วยย่อยซากพืชซากสัตว์นะคะ เห็ดราต่างๆนะคะที่ขึ้นตามความชื้นตามไม้นะคะ หรือราที่ขึ้นตามขนมปังนะคะ หรือที่เรียกว่าแบคทีเรีย แบคทีเรียนะคะ บางแบคทีเรียบางชนิด หรือว่าจุลินทรีย์บางชนิดนะคะ อาจจะทำให้ก่อเกิดโรคแก่คนแก่สัตว์ได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นกลุ่มตัวอย่างของกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและกลุ่มที่ไม่ใช่สัตว์นะคะ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรานะคะ แบ่งออกนะคะ สามารถจำแนกได้เป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืช และกลุ่มที่ไม่ใช่สัตว์ โอเคไหมคะ นี่คือความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สักครู่นะคะ โอเค อ่ะและเรานะคะมาเข้าแบบฝึกหัดของเราได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ กิจกรรมฝึกทักษะในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ เล่มแบบฝึกหัดที่เราต้องเขียนนะคะ ใช่ภาพเล่มเล่มนั้นเลยนะคะ โจทย์ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด มีมีอยู่ว่าดูภาพสิ่งมีชีวิตนะคะ ดูภาพสิ่งมีชีวิตที่คุณครูจะเอาขึ้นมาต่อไปนี้นะคะ แล้วจำแนกว่าอยู่ในกลุ่มพืช หรือว่าอยู่ในกลุ่มสัตว์ หรืออยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชหรือไม่ใช่สัตว์ พร้อมให้เหตุผลประกอบด้วยนะคะ มีกี่ภาพคะ ทั้งหมดในหนังสือมีเก้าภาพนะคะ แต่คุณครูยกมาเพียงแค่แปดภาพเท่านั้นนะคะ ส่วนอีกสองภาพนะคุณครูเพิ่มเติมมาอาจจะไม่ตรงกับในหนังสือก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ส่วนภาพที่เหลือนั้นจะตรงกับในหนังสือของนักเรียนนะคะ ในหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้ดูภาพดังต่อไปนี้ แล้วดูซิว่าเป็นกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์ หรือกลุ่มที่ไม่ใช่พืช หรือว่ากลุ่มที่ไม่ใช่สัตว์นะคะ โอเคนะคะ ถ้าดูจากหนังสือแล้ว ดูในสไลด์แล้วนะคะ เราก็มาเขียนได้เลยนะคะ ต่อไป ตัวอย่างนะคะคุณครูขอยกตัวอย่างเพียงแค่สามภาพเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ให้ป สี่นะคะลงมือทำเองนะคะ สังเกตเองนะคะ วิเคราะห์เองนะคะ ว่าเป็นกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์หรือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชหรือว่าไม่ใช่สัตว์นะคะ คุณครูยกตัวอย่างมีเพียงแค่สามอย่างเท่านั้นนะคะ สามภาพ ภาพที่หนึ่งคือภาพเห็ด เห็ดจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ใช่ไหมคะ เพราะว่ากลุ่มกลุ่มเพราะว่าเห็ดนะคะ จะอยู่กลุ่มที่นอกเหนือจากกลุ่มสัตว์ กลุ่มพืชนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของครูนะคะ นักเรียนนะคะก็สามารถที่จะวิเคราะห์แบบนี้ได้นะคะ เอาแบบนี้วิเคราะห์ทุกรูปเลยนะคะ วิเคราะห์ทุกรูปเลยนะคะ เพื่อความมั่นใจ เพื่อความแน่ใจ เพื่อความถูกต้องของเรานะคะ ว่าเรานะคะเลือกกลุ่มพืชถูกหรือเปล่า เลือกกลุ่มสัตว์ถูกหรือเปล่านะคะ จำแนกเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ถูกหรือเปล่านะคะ เราสังเกตดูทั้งหมดเลยเก้าภาพของเรานะคะ แล้วเราก็ดูว่า เราลองนึกวิเคราะห์ดูว่าจริงหรือเปล่านะคะ อยู่จัดอยู่ในกลุ่มใดนะคะ เพื่อความที่แม่นยำนะคะ ต่อไปนะคะครูยกตัวอย่างคือไฮดรา ไฮดราจัดอยู่เป็นกลุ่ม กลุ่มสัตว์นะคะจำได้ค่ะว่ากลุ่มสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ อ่าไฮดราไม่สามารถสร้างอาหารเองได้มันต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นๆเป็นอาหารแต่มันเคลื่อนที่ได้เคลื่อนไหวได้ ใช่ไหมคะอันนี้ก็จัดเป็นกลุ่มสัตว์นั่นเองนะคะครูวิเคราะห์ได้แบบนี้นะคะอันนี้ก็เลยจัดเป็นกลุ่มสัตว์ต่อไปดาวเรืองค่ะดอกดาวเรืองจัดอยู่ในกลุ่มพืช จัดอยู่ในกลุ่มพืชเพราะว่าสามารถสร้างอาหารเองได้พืชสร้างอาหารเองได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครูขอมาอัพนะคะตรงนี้ครูพิมพ์ผิดนะคะเป็นจากรอเรือเป็นนอนหนูนะคะอ่า สังเคราะห์อาหารเองได้นะคะดังนั้นนะคะคุณครูวิเคราะห์ได้มาแบบนี้นะคะสาเหตุของครูที่ครูเลือกเห็ดไฮดราแล้วก็ดาวเรืองนะคะคุณครูมีเหตุผลแบบนี้ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะส่วนที่เหลือนะคะอีกหกรูปนะคะนักเรียนก็กลับไปลงมือทำเอง ทำแบบไหนคะทำแบบนี้นั่นเองค่ะหลังจากที่เราวิเคราะห์เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาลงมือทำแบบฝึกหัดแบบนี้ได้เลยนะคะในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะข้อที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มพืชได้แก่อะไรบ้างเพราะอะไร เพราะอะไรคะ คุณครูยกตัวอย่างคือดาวเรืองค่ะเพราะอะไรคะเพราะสามารถสร้างอาหารเองได้ หรือบางคนมีคำตอบที่เป็นเหตุผลอื่นนะคะเพราะอะไรคะเพราะมีคลอโรฟิลล์เพราะเป็นนู่นเป็นนี่นะคะก็สามารถเติมลงไปในข้อความได้นะคะ ข้อที่สองสิ่งมีชีวิตจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ได้แก่อะไรบ้าง คุณครูก็ดูจากภาพที่เก้าภาพค่ะคุณครูขอยกตัวอย่างเพียงแค่ภาพเดียวก็คือไก่ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆภาพค่ะนักเรียนก็ดูจากภาพแล้วก็ลงมาเติมใน ข้างล่างได้เลยนะคะเพราะอะไรคะนักเรียนก็เติมลงไปเองว่าเพราะอะไรนะคะสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์คุณครูก็เลือกเลือกเห็ดนะคะจากภาพเก้าภาพคุณครูเลือกเห็ดนะคะแล้วก็อย่าลืมบอกสาเหตุด้วยนะคะเพราะอะไรถึงจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ เพราะอะไรถึงเป็นเป็นอยู่ในกลุ่มสัตว์เพราะอะไรถึงอยู่ในกลุ่มพืชนะคะให้นักเรียนนะคะเติมคำตอบลงในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดจากภาพข้างบนนะคะที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นะคะอันนี้คือตัวอย่างของครูนะคะนักเรียนก็สามารถเขียนแบบนี้ได้เลยนะคะแต่เติมข้อความให้สมบูรณ์นะคะดูทั้งหมดเก้าภาพให้เรียบร้อยก่อนดูทุกวิเคราะห์ทุกภาพนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าทุกภาพนะคะจะต้องอยู่ในบรรทัดของเราจะต้องจัดกลุ่ม ทุกภาพจะต้องมีกลุ่มนะคะไม่มีภาพใดที่ไม่มีกลุ่มนะคะโอเคต่อไปนะคะ ให้ดูข้อมูลภาพนะคะ อ่าสืบข้อมูลอ่าหน้านี้อยู่หน้าที่ยี่สิบสามนั่นเองนะคะต่อไปหลังจากที่เราทำหน้าที่ยี่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เปิดแบบฝึกหัดของเราในหน้าที่ยี่สิบสามเหมือนเดิมนะคะหน้าที่ยี่สิบสามจัดกลุ่มข้อมูลภาพต่อไปนี้นะคะโดยใช้เกณฑ์กระดูกสันหลังมาเป็นเกณฑ์ได้นะคะทั้งหมดมีกี่ภาพคะทั้งหมดมีสามสิบภาพในหน้านี้นะคะมีไม่ถึงแต่คุณครูมีหน้าต่อไปค่ะคือหน้านี้นะคะ ทั้งหมดมี สามสิบ ภาพนะคะ ในสไลด์เป็นภาพแต่ว่าในหนังสือของนักเรียนในแบบฝึกหัดของนักเรียนนั้นจะเป็นข้อความนะคะ คุณครูจะอ่านข้อความแล้วนักเรียนก็ดูภาพให้ตรงกับบนกระดานของเราของคุณครูนะคะ มันจะตรงกันนะคะ คุณครูจะอ่านตั้งแต่ปลาฉลามตรงนี้นะคะ ปลาฉลามตรงนี้นะคะ ไปทางนี้นะคะ ปลาฉลามจากซ้ายมือของคุณครูนะคะ จากซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ไปขวามือนะคะ แล้วก็จากซ้ายมือไปขวามือนะคะ ทุกๆบรรทัดคุณครูจะอ่านแบบนี้นะ ให้นักเรียนดูข้อความในหนังสือในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ดูภาพตามนะคะ ภาพแรกคือปลาฉลาม ภาพที่สองคือปูเสฉวน ภาพต่อไปคือฟองน้ำแก้ว ภาพต่อไปคือตะภาพ ภาพต่อไปคือเม่น ภาพต่อไปคือเม่นทะเล ภาพต่อไปคือพยูน ภาพต่อไปคืออึ่งอ่าง จิงโจ้ โลมา ตั๊กแตน จงโคร่ง ม้าน้ำ กิ้งกือ ทาก กัลปังหา ปลิงทะเล ดาวทะเล ทันไหมคะ ทันนะคะ ก็คือภาพจะตรงกับข้อความในสมุดเลยนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปยังมีค่ะ จิ้งเหลนบรรทัดต่อไปคือจิ้งเหลน ค้างคาว หอยแครง ตะกรวด ปะการัง งูอนาคอนดา นกแพนกวิน พยาธิตัวตืด หมึก ไฮดรา แมงดาทะเล และสุดท้ายคือซาลาแมนเดอร์ ทั้งหมดนี้นะคะ ภาพจะตรงกับข้อความที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมในแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เมื่อเราดูภาพแล้ว รู้แล้วว่าคือตัวอะไร คือสัตว์ชนิดไหนนะคะ เขาก็มีคำถามมาให้ค่ะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังได้แก่อะไรบ้างคะ ทั้งหมด สามสิบ ภาพ สามสิบ ข้อความนะคะ นักเรียนค่อนข้างที่จะต้องคิดนานหน่อย สังเกตภาพนานหน่อยนะคะ ว่าภาพใดคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ คุณครูก็ใจดีค่ะ คุณครูก็ยกตัวอย่างมานะคะ มีนกแพนกวิน ซาลาแมนเดอร์ ตะกรวด งู โลมา เป็นต้นนะคะ ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างที่คุณครูเลือกมาว่าเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ แต่อย่าลืมว่าทั้งหมดมี สามสิบ ภาพนะคะ สามสิบ ภาพนะคะ คุณครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังจะมีกี่ภาพ แต่คุณครูนะคะ ช่วยนักเรียนแล้วโดยการยกตัวอย่างมาแล้ว ห้า ภาพนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ให้นักเรียนเติมเองค่ะ ดูเองดูให้ครบนะคะ ให้ครบถ้วนว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังยังมีอีกไหมนะคะคำถามต่อไปนะคะ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเรามีอะไรบ้างนะคะ จากทั้งหมด สามสิบ ภาพนี้นะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างมา ห้าอย่างเช่นกันพยาธิตัวตืดหมึกไฮดราฟองน้ำแก้วและเม่นอันนี้นะคะคือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังสำหรับคุณครูที่คุณครูเลือกมาจากภาพจากข้อความที่ครูได้เอ่ยเมื่อสักครู่นี้ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้สามสิบภาพนะคะคุณครูยกตัวอย่างไปแล้วห้าอย่างนะคะกระดูกมีกระดูกสันหลังห้าอย่างไม่มีกระดูกสันหลังห้าอย่างที่เหลือนะคะรูปที่เหลือนักเรียนก็ต้องไปสำรวจเองนะคะไปดูข้อมูลเองว่ามันตรงกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหรือเปล่าหรือภาพใดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะอย่าลืมทำหน้านี้ให้สมบูรณ์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบสามเหมือนกันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าให้นักเรียนเขียนชื่อของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอ่าหน้านี้นะคะเราอ่าหน้านี้ในข้างล่างนะคะเราจะเน้นเรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ตรงกับลักษณะที่กำหนดดังต่อไปนี้มีห้าข้อนะคะข้อที่หนึ่ง ให้เราบอกมาสามชนิดนะคะคุณครูยกตัวอย่างเพียงแค่ชนิดเดียวเท่านั้นนะคะ หนึ่งสัตว์เลือดเย็นอ่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่เป็นสัตว์เลือดเย็นมีอะไรบ้างคะคุณครูเคยบอกแล้วเนาะสัตว์ที่เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ ที่จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมีอะไรบ้างนะคะต่อไปข้อที่สองสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแต่เป็นสัตว์ที่มีกระดูกเบาและกลวงมากๆมีขนเป็นแผงๆ สามสัตว์ที่มีการปฏิสนธิในร่างกายและออกลูกมาเป็นไข่ สัตว์ที่มีการปฏิสนธินอกร่างกายและออกลูกเป็นไข่ สองอย่างนี้สองข้อนี้แตกต่างกันนะคะ ทำการปฏิสนธิภายในกับทำการปฏิสนธิภายนอกนะคะจะมีสัตว์ที่แตกต่างกันนะข้อสุดท้ายสัตว์ที่มีสี่ขาผิวหนังแห้งๆและมีเกล็ดปกคลุมลำตัวอ่าเขาบอกว่าให้ยกตัวอย่างสัตว์ที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้นะคะให้บอกมาอย่างละสามชนิดดังนั้นคุณครูก็จะช่วยนักเรียน ข้อละหนึ่งชนิดแล้วกันนะคะสัตว์เลือดเย็นก็คือเต่า สัตว์เลือดเย็นที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือเต่านะคะเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและเป็นสัตว์เลือดเย็นด้วย ต่อไปนกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และมีขนเป็นแผงๆกระดูกของมันเบาและกลวงมากนะคะ ต่อไปจระเข้จัดอยู่เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง มีการปฏิสนธิภายในร่างกายและออกลูกเป็นไข่ นะคะไข่ของมันนะคะจะมีเปลือกแข็งมากๆนะคะต่อไปข้อที่สี่กบ สัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในมีกระดูกสันหลังและออกลูกเป็นไข่คุณครูเลือกกบค่ะ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะคุณครูเลือกกบ ต่อไปข้อสุดท้ายสัตว์ที่มีสี่ขาปกคลุมด้วยเกล็ดผิวหนังแห้งแล้วก็แข็งคุณครูเลือกตะกรวด จัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ทั้งหมดตัวอย่างนี้เป็นจะเป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ แต่ความแตกต่างก็คืออะไรคะ คือไม่เป็นเลือดเย็นบางชนิด มีกระดูกเบาบางชนิด มีการปฏิสนธิที่แตกต่างกัน มีผิวที่แตกต่างกัน มีขาที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นจัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง แต่มีความแตกต่าง แตกต่างกันนะคะ ที่เหลือนะคะ อีกสองตัวอย่างนักเรียนก็เติมลงไปให้ให้สมบูรณ์นะคะ และมอบหมายงานวันนี้นะคะ ก็คืองานที่ครูได้บอกไปเมื่อสักครู่นั่นแหละ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด และหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำให้สมบูรณ์นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็ทำความรู้จักกับสัตว์หลากหลายชนิดด้วยนะคะ ว่าบนโลกของเรานะคะ มีสัตว์หลากหลายชนิด สิ่งมีชีวิตมีหลากหลายชนิด ซึ่งสิ่งมีชีวิตนั้นแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ แล้วก็สัตว์นะคะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่มีกระดูกสันหลัง และกลุ่มที่ไม่มีกระดูกสันหลัง โอเคไหมคะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมีอยู่ห้า ห้าประเภท และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังมีเพียงแค่แปดประเภทเท่านั้นนะคะ กลับไปทบทวนดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม ด้วยนะคะทุกคน ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ ให้อุมีอาบีนะคะ ช่วยเซ็นกำกับว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายส่งมาในกลุ่มได้เลยนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ วันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมฝึกทักษะในคาบเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ